คนไม่เคยขับแม่งไม่รู้หรอกว่า KTM อ่ะแม่งสนุกยังไง นี่ต้องแบบนี้
Hello guys, how are you? Maiyoy Channel.
เอาล่ะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่Maiyoy Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมได้เคยทำคลิปรีวิวเจ้า KTM Duke 390 รุ่นเก่ามานะครับ วันนี้ได้มาเจอเจ้ารุ่นใหม่อย่างตัวนี้นะ หน้าแหลมท้ายแหลมดีเลย ตัวนี้เป็นเจ้า KTM Duke 390 ปี 2018 นะครับ ก็ถือว่านี่คือโฉมล่าสุดนะครับของเจ้า Duke 390 นั่นเอง โดยสำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคาขายตอนนั้นอยู่ที่ 209,900 บาทนะ โดยจัดเป็นรถ Neked ขนาดกลางนะครับผม ระบบเกียร์มีทั้งหมด 6 เกียร์นะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด 373.2 ซีซีนะครับ อยู่ที่ 43.5 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ 1 สูบนะครับ 4 จังหวะระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีดของบอสนะฮะ ถังน้ำมันอยู่ที่ 13.5 ลิตร โช้คหน้าเป็นแบบ upside down นะครับ แล้วก็โช้คหลังเป็นแบบโช้คหลังเดี่ยวนะ คันนี้เป็นท่อผ่านะครับ ตัวนี้เป็นรถเดิมทั้งคันนะครับผม โดยหลักๆมันก็คล้ายๆกับรุ่นเก่านะครับ คือเปลี่ยนโฉม เปลี่ยนไฟหน้า เปลี่ยนท้ายให้ดูทันสมัยดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะ ส่วนหลักๆจุดเด่นเลยของคันนี้คือไมล์นั่นเองครับ ไมล์ของKTM Duke ตัวนี้นะฮะ เป็นหน้าจอแบบ TFT นะครับ เป็นจอสีนะ นี่ไง เป็นไง สีสวยนะครับ เป็นชนิดแบบระบบ KTM My Light นะฮะ ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เข้ากับตัวรถผ่านบลูทูธนะ ซึ่งถือว่าสำหรับรถไซส์นี้นะครับ ก็ไมล์ล้ำกว่ายี่ห้ออื่นๆนะฮะ ตอนนี้ก็ไมล์แสดงให้เห็นนะครับ ตรงนี้เป็นเกจน้ำมันนะครับ แล้วก็ความร้อน ส่วนความเร็วอยู่ตรงนี้ นั่นไง อันนี้ระยะไมล์นะครับ คันนี้วิ่งมา 5,011 กิโลนั่นเอง ส่วนบอกเกียร์ก็อยู่ข้างบนนะฮะ ตอนนี้คือเกียร์ว่างอยู่นะ ตัวไมล์ครับ ตอนนี้นี่คือเลขไอเครื่องครับ ABS แล้วก็เกียร์ว่างนะครับสัญลักษณ์เกียร์ว่าง ตัวไมล์มีรายละเอียดชัดเจนนะครับ มีวันที่ให้ด้วย <laughs> เลขไมล์วิ่งโดยรวมนะครับ มีวัดโวลต์ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็บอกว่าน้ำมันถังหนึ่งนะครับ วิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ น้ำมันที่เหลือนะ ครึ่งถังนะ 120 กิโลนะ แสดงว่าเต็มถังเนี่ยได้ 200 กว่าแน่นอนนะครับ 240 แน่นอน ตัวรถก็มีโหมดต่างๆ มาให้เลือกครับ นี่ครับมาดูโหมดกันนะ ก็เลื่อนปุ่มง่ายนะฮะปุ่มเลื่อนโหมดจะอยู่ซ้ายมือนะครับคล้ายๆจอยเกมนะ อันนี้มีอะไรบ้าง มี trip นะครับ trip full range ทั้งหมดนะครับ trip 1 trip B trip 2 นะฮะ warning คืออะไรไม่ทราบเหมือนกันนะ <laughs> สำหรับไมค์ KTM รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าไฮเทคเอามากๆนะ มีบอกแทบทุกอย่างเลยอ่ะ ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ขนาดแหมกำลังดีนะฮะ มองเผินๆนะ นึกว่าเอา iPad มาติดไว้นะ หรือว่ามือถือแบบ iPhone ขนาดใหญ่นะครับผม ต่อไปเราไปลองขับกันดีกว่านะ โอ้โห สำหรับเจ้า KTM Duke 390 โฉมนี้นะครับ ปัจจุบันมีมือ 2 นะ ก็มือ 2 อยู่ราคาไม่แพงนะครับ มีตั้งแต่ 90,000 ถึง 100,000 กว่าบาทนะฮะ ถือว่าเป็นรถมือ 2 ไซส์ 390 ซีซีนะครับ ไซส์เกือบ 400 ซีซีนั่นเอง แต่เป็นรถสูบเดียวนะฮะ ที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะ น้ำหนักตัวรถอยู่รวมของเหลวหรือเปล่าไม่แน่ใจอยู่ที่ 149 กิโลเท่านั้นเองนะครับ คือเบามาก ไฟหน้าเป็นแบบแยกส่วนนะ เป็นแบบ LED นั่นเองสว่างมากนะครับ สังเกตนะฮะนี่เริ่มค่ำผมออกมาค่ำๆเพื่อว่าจะได้ดูว่าไฟหน้าเดิมๆเป็นยังไงนะครับผมจัดว่าอยู่ในระดับความสว่างที่ใช้ได้เลย ซึ่งเช่นกันไฟท้ายก็เป็น LED เช่นกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะลืมถ่าย <laughs> ส่วนตัวรถนะครับยังเหมือนเดิมก็คือโครงเหล็กถักนะฮะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ KTM นั่นเองที่มีความแข็งแรงนะครับ และมีน้ำหนักที่เบา สีสันที่โดดเด่นก็คือสีส้ม ตัวรถมีความคล่องตัวสูงนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานในเมืองนะ ซึ่งเป็นเขาผลิตมาเพื่ออย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นรถที่ขับสนุกนะ ความเบาของรถแล้วก็ระบบเบรกต่างๆ ที่ให้มาช่วงล่างนะครับ ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับของ KTM ตัวนี้สำหรับคนที่รักช่วงล่างดีๆนะครับ รถที่มีช่วงล่างดีๆ แนะนำก็คือ KTM Duke 390 เลยนะฮะทำไมผมถึงบอกว่าดีนะครับ ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นที่มีในตลาดนะ คือ KTM ตัวนี้เป็นแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่รุ่นเก่านะครับ คือโช้คหน้าจะเป็นโช้ค WP White Power นั่นเองนะครับ แบบ Upside Down ขนาด 43 มิล ขนาดรถไซส์ใหญ่ขนาด 650 ซีซีของ Honda นะครับ โช้คแกนโช้คหน้ายังแค่ 41 มิลเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนโช้คหลังก็เป็นแบบ monoshock นะครับ ก็คือโช้คหลังเดี่ยวนั่นเองของ WP เช่นกันนะฮะ สปริงใหญ่มาก สำหรับโฉมนี้นะครับ ระบบเบรกเป็นระบบ ABS แล้วนั่นเอง ซึ่งดิสหน้านะครับเป็นดิสเดี่ยวนะ ขนาด 320 มิลนะ แล้วก็ดิสหลังเป็นขนาด 230 มิลนะครับ ABS ทั้งหน้าและหลังเลยสำหรับโหมดขับขี่ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นโหมด road นั่นเองนะฮะ โหมด road ซึ่งให้กำลังที่ระดับดีกำลังดีนะครับ ยังไม่ได้เป็นโหมด supermoto นะ เพราะว่าคันนี้ยังเปลี่ยนโหมดไม่ได้นะครับ น่าจะยังไม่ได้ปลดกล่องจากทางศูนย์นะฮะ เพราะว่ารถยุโรปส่วนใหญ่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อย่าง BMW ก็เป็นเช่นกันนะฮะ S1000 นะฮะสำหรับคนที่ออก S1000 มาใหม่ๆ ครั้งแรกก็ยังใช้ได้โหมดเดียวนะครับ คือโหมดถนนนั่นเองนะฮะ <laughs> ต้อง พ้นระยะ run-in ก่อนนะครับ แล้วก็ไปปลดกล่องกับทางศูนย์นะครับ ถึงจะเปลี่ยนโหมดได้นะ ก็เลยอาจจะใช้ความเร็ว top speed ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมลองขับเต็มที่แล้ว เนี่ยคือเต็มที่แล้ว น้ำหนักผม 110 นะ ได้ประมาณ 120 กว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่ง จากที่ผมดูมาใน YouTube นะครับของต่างประเทศเจ้า KTM Duke 390 คันนี้สามารถ ทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 160 กว่าๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันผมมีคลิปจาก YouTube ต่างประเทศให้ดูกันนะครับผม ไปดูกัน ก็ถือว่าความเร็วกำลังดีนะครับสำหรับรถสูบเดียวนะ ซึ่งลักษณะนิสัยของรถสูบเดียวที่เป็นสูบโตขนาดใหญ่นะครับ จะให้แรงบิดตีนต้นค่อนข้างดีนะฮะคล้ายๆขับมอเตอร์ไซค์วิบากนั่นเอง ซึ่งพื้นฐานของ KTM มาจากรถมอเตอร์ไซค์วิบากอยู่แล้วนะครับผม สำหรับ feeling การขับขี่นะฮะถือว่า พูดถึงเรื่องน้ำหนักก่อนคือน้ำหนักเบานะครับควบคุมง่ายนะครับเหมาะสำหรับ biker ทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายหรืออายุน้อยอายุมากนะครับ เป็นรถที่ขับค่อนข้างสนุกนะ เวลาขับสำหรับมือเก่าๆนะครับ ก็จะรู้สึกว่าคุณสามารถเล่นอะไรกับมันได้เยอะมากนะครับ ไปในทางที่ไม่เคยไปเล่นท่าที่ไม่เคยเล่นนะฮะคุณจะอยากทำอะไรกับมันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะซึ่งผมหมายความว่ามันเหมาะสำหรับสาย stunt นั่นเองนะครับผม <laughs> พวกชอบยกล้อชอบยกล้อหน้าล้อหลังนะครับ รถคันนี้คือรถที่เข้ามือสาย stunt อย่างแน่นอนนะครับว่ารถคันนี้เป็นทรงแบบ Neked กึ่ง stunt นะครับ เหมือนว่า DNA ของรถนี้ทำมาเพื่อสายนี้โดยเฉพาะนะ <laughs> ความรู้สึกมันออกมาอย่างนั้นจริง ด้วยความเบานะครับ แล้วก็อัตราเร่งในการตีต้นนะ เหมาะสำหรับยกล้ออย่างรุนแรงนะครับผมคงไม่ยกโชว์นะครับผมเพราะว่ายกไม่เป็นนะฮะ <laughs> โดยเกียร์นะครับก็มี 6 speed นะฮะ 6 เกียร์นั่นเองนะ มีเลขบอกเกียร์เรียบร้อยนะครับ ความรู้สึกของการเข้าเกียร์นะครับ เกียร์ KTM ตัวนี้ค่อนข้างนิ่มนวลกว่าตัวเก่านะ จากที่ผมรู้สึกมาที่ได้ขับคือเกียร์นี้เข้าง่ายกว่านะครับ ไม่แน่ใจว่ามี Quick Shift หรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเกียร์เข้าง่ายมากนะ และคลัตช์นะครับ ซึ่งเป็นคลัตช์สายนั่นเองนะฮะ ค่อนข้างนิ่มนวลนะ คลัตช์เดิมถือว่านิ่มมากนะครับ บีบไม่ได้หนักมืออะไรเลยนะ เข้าง่ายมาก แล้วก็ประกับแฮนด์นะครับ ด้านซ้ายนะฮะ ก็มีปุ่ม control นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเช่นเดิมนะฮะ แล้วก็แตรนั่นเอง สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งของ KTM นะครับ ก็คือประกับแฮนด์ซ้ายขวานะครับ สังเกตดูดีๆนะฮะ ตามปุ่มต่างๆ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นไฟนะครับ <laughs> ลูกศรยังเป็นไฟนะผมชอบนะ คือยี่ห้ออื่นมันไม่มีรายละเอียดตรงเนี้ยมันมีไฟบอกนะ ซึ่งทำให้เวลากลางคืนเนี่ยเห็นชัดมากนะครับผมว่าเราจะกำลังจะกดปุ่มอะไรอยู่นะ สำหรับโหมดการขับขี่นะครับ ก็มีมาให้ 2 โหมดก็คือโหมด Road นะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ และก็โหมด Supermoto นะ โหมด Road เนี่ยสังเกตว่านี่ครับรอบมันตัดที่ 7,000 นะเมื่อกี้รอบตัด 7,000 นะ ผมไปได้ไม่สุดกว่านี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นโหมด Supermoto ผมบอกเลยว่าน่าจะขับสนุกนะ นี่ขนาดโหมด Road ผมยังรู้สึกว่ารถมันดึงดีเลยนะครับผม พยายามกดเปลี่ยนโหมดแล้วครับ <laughs> เปลี่ยนไม่ได้จริงๆ คงต้องเอารถคันนี้ไปเข้าศูนย์บริการของ KTM ให้เขาปลดล็อกกล่องให้ก่อนนะครับผม คันนี้ยังไม่ได้ปลดนะ เปลี่ยนโหมดไม่ได้ครับ ใช้ได้โหมดเดียวคือโหมด Road นะ แม่เสียดายจัง แม่เลยไม่ได้ลองกำลังเต็มๆของรถคันนี้เลยนะ นี่ขนาดโหมด Road นะ เหมือนเราแบบ อุบพลังไว้อะปล่อยมาแค่ 60-70% นะฮะ นี่ขนาด 60-70% นะ ผมยังรู้สึกว่ารถมันกระโดดเหมือนกันนะ ตีนต้นมันกระโดดนะ แต่ว่าคันนี้รอบมันไปเกิน 7,000 ไม่ได้นะครับ ซึ่งรถคันนี้รอบสูงสุดมีอยู่ที่ 12,000 เลยนะ นี่ผมเปิดได้แค่ 7,000 ผมยังรู้สึกว่าขับสนุกเลยนะครับผม บอกเลยว่าเป็นรถที่คุ้มราคานะ ซึ่งราคามือสองตอนนี้ไม่ถึงแสนนะฮะ หรือสภาพดีๆแสนนิดๆเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นรถมือสองที่น่าเล่นนะครับ สำหรับเพื่อนๆใครที่ห่วงเรื่อง service และศูนย์บริการนะครับสำหรับ KTM ตอนนี้ก็ยังมีศูนย์บริการเช่นเดิมนะฮะ ก็หากันได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าร้านนอกครับ ตอนนี้ KTM ไม่ใช่รถที่ service ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าบางอย่างครับสำหรับรุ่นใหม่อาจจะต้องไป service เรื่องระบบ ECU ที่ศูนย์นิดนึงนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ถือว่า ไม่น่าลำบากนะครับ เรื่องการ service ส่วนเรื่องอะไหล่นะครับ อันนี้ต้องขอรอดูตลาดต่อไปนะครับ ซึ่งปัจจุบันมีบริษัทใหม่มารองรับ KTM เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่า พวกเพื่อนๆที่ใช้ KTM อยู่แล้วก็สบายใจขึ้นได้ นิดนึงนะครับ ยังไม่แน่ใจรอเปิดตัวอีกทีนะว่า เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดบริษัทใหม่ที่มารองรับคือบริษัทที่เดียวกันกับที่ นำเข้ารถยนต์มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อไบจานะครับผมแล้วก็ฮักซาวาน่านั่นเอง หลังจากที่ได้ลองขับเจ้า KTM Duke 390 ปี 2018 คันนี้นะครับ ผมขอสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับ สรุปง่ายๆ ส่วนตัวเหมือนเดิมนะสำหรับรูปทรงนะครับจาก 10 คะแนนนะ ผมให้ไป 8 เลยเพราะว่าเท่มากนะครับ สปอร์ตมากแหลมหน้าแหลมท้ายเลยทีเดียว ถูกใจวัยรุ่นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็สีสันนะฮะสีสันผมให้8 เต็ม 10เหมือนกันครับ KTM ทำสีออกมาได้จี๊ดจ๊าดแน่นอนจริงๆ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์บล็อก 390 ของ KTM บล็อกนี้ผมได้ลองตัวที่ไม่มีการตัดระบบมาแล้วนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ขับค่อนข้างสนุกนะครับผม สำหรับการใช้งานในเมืองนะครับ ผมให้ 9 เต็ม 10 นะฮะ แต่สำหรับการออกทริปนะครับต่างจังหวัดที่ใช้ความเร็วสูง อาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดนึงนะครับผมให้อันนี้ผมให้ประมาณ6 เต็ม 10 แล้วกันนะสำหรับออกทริปต่างจังหวัด แต่ถ้าคุณไปกับพรรคพวกที่มีรถไซส์เดียวกันบอกเลยนะครับว่า อันนี้ ให้คะแนนกันเอาเองแล้วกัน เพราะว่า ถ้าไปกับรถบิ๊กบิ๊กอาจจะเหนื่อยนะครับผม <laughs> เพราะว่าบิดเต็มที่คือ 160 นะครับ และสำหรับเรื่องราคามือสองนะ กับคุณภาพรถขนาดนี้ช่วงล่างระดับนี้ ผมบอกเลยว่านี่คือรถที่น่าเล่นนะครับ ถ้าคุณดูแลรักษารถเป็น และหาอะไหล่เก่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์นะครับสำหรับขับสักคันหนึ่งราคาไม่เกินแสนนะครับ ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถไซส์นี้อยู่นะฮะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมแค่นั้นก็ขอบคุณละ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม